เดลินิวส์ออนไลน์ ได้เปิดโพลสำรวจ โดยให้ประชาชนร่วมโหวต หากยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ปี 2569 ท่านคิดว่า พรรคการเมืองไหนจะได้สสมากที่สุดครับ นี่หลังจาก ผลการเลือกตั้งซ่อมสสเชียงราย พรรคเพื่อไทยชนะพรรคประชาชนขาดลอย หากยุบสภา แล้วเลือกตั้งใหม่ปี 2569 ท่านคิดว่าพรรคไหนจะได้สสมากที่สุด Daily News ออนไลน์ครับ ฟังนะครับ พรรคประชาชนได้ 28% พรรคภูมิใจไทย ได้ 9% โนโหวต 21% พรรคเพื่อไทยได้ 43% ครับ พรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่ง ได้ 43% หากยุบสภาเลือกตั้งใหม่ปี 2569 ท่านคิดว่าพรรคไหนจะได้สสมากที่สุดครับ นี่แหละครับ ผลจากสถานการณ์การเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยครั้งนี้นะครับ หรือโดยเหตุประการใดก็ตาม เหตุถูกกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมของคุณแพทองธารชินวัตรหลายเหตุหลายประการและความเชื่อมั่นต่อพรรคเพื่อไทย ที่มีอยู่ดั้งเดิมมาแต่นานแสนนาน ผลงานต่างๆปรากฏ30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้านปราบยาเสพติดยังอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนชาวไทย 43% ครับพรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ฟังใหม่ครับฟังใหม่ครับพรรคเพื่อไทยจะได้สสมากที่สุด 43% หากมีการเลือกตั้ง ครั้งใหม่ปี 2569 ทราบแล้วเปลี่ยนครับขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ เดลินิวส์ออนไลน์ ได้เปิดโพลสำรวจ โดยให้ประชาชนร่วมโหวต หากยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ปี 2569 ท่านคิดว่า พรรคการเมืองไหนจะได้สสมากที่สุดครับ นี่หลังจาก ผลการเลือกตั้งซ่อมสสเชียงราย พรรคเพื่อไทยชนะพรรคประชาชนขาดลอย หากยุบสภา แล้วเลือกตั้งใหม่ปี 2569 ท่านคิดว่าพรรคไหนจะได้สสมากที่สุด Daily News ออนไลน์ครับ ฟังนะครับ พรรคประชาชนได้ 28% พรรคภูมิใจไทย ได้ 9% โนโหวต 21% พรรคเพื่อไทยได้ 43% ครับ พรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่งได้ 43% หากยุบสภาเลือกตั้งใหม่ปี 2569 ท่านคิดว่าพรรคไหนจะได้สสมากที่สุดครับ นี่แหละครับ ผลจากสถานการณ์การเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยครั้งนี้นะครับ หรือโดยเหตุประการใดก็ตาม เหตุถูกกลั่นแกล้ง ไม่ได้รับความเป็นธรรมของคุณแพทองธารชินวัตร หลายเหตุหลายประการและความเชื่อมั่นต่อพรรคเพื่อไทยที่มีอยู่ดั้งเดิมมาแต่นานแสนนาน ผลงานต่างๆ ปรากฏ 30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้านปราบยาเสพติด ยังอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนชาวไทย 43% ครับ พรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ฟังใหม่ครับ ฟังใหม่ครับ พรรคเพื่อไทยจะได้สสมากที่สุด 43% หากมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ปี 2569 ทราบแล้วเปลี่ยนครับ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ